สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ
ถ่ายได้เดี๋ยว
กลับบ้าน ทำไม
เพราะว่าเราไปเดี๋ยวเพราะว่าเราบอก
เขามาที่ข้าวแล้ว
แล้ว
เกือบเขาหายค่ะ
อยู่ที่ ไอหยิบโทรศัพท์ให้แน่ นี่ เอา ไปด่า อีดีน่ะอุ้ยจับด่าเขา อันนี้ตากล้องของเรานะคะ ก็กราบทายอ่ะ
เอา
ก็กราบเบาน้ำเขาหน้าจากเขาบ่ลงบ่ลงบ่หน้า
โอ้ยตะลิสนศาสตร์แต่สู
อันที่ผู้เบากะ
เออ โอ้ยตะลิโตเล่าแถเบิง
จะได้เดี๋ยวเรา
เอากระเบิ้งมาตากแดดร้อนเนาะ
ไปตามข้าว
ฮะ คุณเคยเห็นอะไร
ไม่มีอะไรเขาแบบ น่าสงสารแท้
ตายแล้ววันนี้น้องคอยให้เลย ก็เฮ็ดเบียกเนาะ
นี่แหละ FC บอกให้ถ่ายคลิปคู่แค่ถ่ายยังไง
นี่แหละคลิปคู่
เราเพิ่งนี่ล่ะ
นู่นค่ะนู่นคู่อยู่นู่นค่ะนี่อีกคนอยู่นี่นะคะคลิปคู่แล้วนะคะ เนี่ย
คู่อีดีเลย
คือเราเฮ็ดแตะเวียกอีหลีเด้พี่น้องเรามันแห้งแห้ง
ดูเนี่ย ผู้สาวมาหา
เออ
หาเลย
ขนาดผู้สาวมาหาเราก็ยังเฮ็ดเวียกเนาะเราสิว่าให้บกพร่องต่อหน้าที่การงาน เอาตีเล็กไปแล้วตีเล็ก
ต้องดูดี
<laughs> เขาบ่เว้านำกันให้เขาเว้า <laughs> ตีเล็กแหม
เขาบอกว่านั่งก็อย่าไปว่านั่งของเขาเนาะ
ดึงเสียแล้วหงายหลังลงมานั่นแน่ ฮะ
สงสารหนูใช่ไหม
ดูสิคะคนถือร่ม
เห็นไหมพี่นุ่นบอกว่ายังสงสารหนูเลยอ่ะ พี่นุ่นยังสงสารเลยอ่ะ เขาไม่รู้จักกันเลยเนาะ
เขาไม่มองหน้าเลยแม่โว้ย
แล้วไม่ใช่ไอ้วุฒินะ อาจจะเป็นไอ้วุฒินั่งอยู่ตรงนู้นก็ได้
สรุปแล้ว ไม่ใช่คนรู้จักกันนะคะ
เวลางานเวลางาน
ไม่ใช่แฟนกันไม่ใช่แฟนกัน
เวลางานก็คือเวลางาน
เป็นแค่แบบ ทีมงานคนหนึ่งที่เรามาเจอ
<laughs>
ยังอ่ะ
อันบ่มีผู้บ่าวค่ะมื้อนี้
อยากบอกนะผู้บ่าวผู้บ่าวก็บ่สนใจเนาะ
ขนาดไปตะโกนใส่เมื่อกี้ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ต้องใช้ภาษาใบ้ลองทำภาษาใบ้ไง
ภาษาใบ้พี่ตีภาษาใบ้อะไรเมื่อกี้เอาใบ้ไหม
ภาษาใบ้ว่าเจอหนูไหมเขายังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยเจอหนูทำอย่างนี้
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ฮ้อน
กระโปรงออกหน้าค่ะ ดูนะคะ
ไปเข้าไปรถนะ ไปเข้าไปรถ
ดูพี่
เดี๋ยวเขาปั่นข้าวเสร็จก่อนแล้วเราค่อยไป
เขาบอกว่าปั่นข้าวเสร็จก่อนเข้าจังไป โอเค
เอาบนนะ
อ่ะ
น้ำก็จะไปรอที่รถ
ขอร้อน
คุณแอร์ถ่ายเลยเด้อ
หนูก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบายค่ะกลับสวัสดีคือกัน
จ้าคุณแอร์รอคุณแอร์รอ บอกให้เขาขยับรถรอเลย
มันไปบ่ได้ เอาคิดว่ามีน้ำ ดูนะ
ฮัลโหล ถึงนานแล้วจนมาที่เกี่ยวเขาเลยเนี่ย คนเดียวเองหนูใหญ่ไปกับใครก็เป็นคนเดียวตัวคนเดียวเนาะ เย็นๆนู่นแหละไม่งั้นก็พรุ่งนี้เช้านู่นแหละ
มีนมอยู่นะ
โอ้หนูยังไม่ถึงที่ออมเลยเนี่ยไม่ที่เกี่ยวเขาเนี่ย
มีสปอนเซอร์อยู่นะ
เอานมอ่ะ
แถวสุรินทร์นี่แหละ อันนี้อยู่ของทีมงานร้อยเอ็ด จะไปทีมงาน
แห้วมาให้ลืมเวฟให้มันอ่ะ
ตอนนี้เราก็ ออกมาจากที่พี่วุฒิเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเขาไม่คุย
เขาบัวน้ำคอย
พี่วุฒิไม่คุยกับหนูทุกคน ไม่ใช่หรอกเขาทำงานนะคะ
นี่แหละคนทำงานทำจริง
ทำจริงทำแบบปกติแบบแฟนมาก็ต้องลงมาคุยคำสองคำอันนี้ไม่ได้คุยกันเลย
เฮ็ดจริงอีหลี มันไม่ได้เวฟนะ
ไม่เป็นไรกินได้อยู่ดีหิวแล้วตอนนี้
อันนี้คือไม่ได้คุยเลยนะคะ
รีบกิน
อุ้ยทำไมพากันซื้ออะไรเยอะแยะกันน่ะ
ตอนนี้เราก็จอดกินข้าวนะคะ จอดเข้าเซเว่น
อ้าว
เราจะไปแล้ว
ดูหน้าตาแต่ละคนตัวเล็กๆไปดูซื้อของว่ะ เยอะแยะไปหมดอ่ะ
ความโลภมันทำให้หิว
อย่าดูเบื้องหลังนะคะ
วันนี้เราไปกันสามสาว
เห็นไหมพี่นุ่น
ฮะ
พี่ว่านุ่นน้อย รถนุ่นมันใหญ่กว่ารถพี่ไหม
ใช่
เพราะอะไร
ไม่รู้ มันคิดมา
ตัวพี่ของเยอะ
อะไร
มันคิดมา
ขอพี่น่ะ
หรือว่ามันเป็นเพราะว่าของพี่เต็มรถหรือเปล่า
เนาะ
มันเลยดูเป็นน้อยๆอ่ะ
เนี่ยพี่มานั่งรถนุ่นคือมันทำไมมันโล่งจังหรือว่า
บอกมันเยอะมาของนี้มา
เออ ปีน่ะเวลามันนั่งมันโทษตัวเองตัวเล็กใช่ไหมก็เหยียบไปไกล
อืม
เหยียบไปใกล้
วันนี้เราจะมาทำรถเขาลุกนะคะ
ไปกันสามสาวปล่อยให้พี่ตีจวดไปเลย
กระสังบุรีรัมย์ใช่ไหม
อืม
ว่าแล้ว
นุ่นไม่เคยขับรถเส้นนี้เลย
ก็พี่วุ้น
อร่อยไหมนุ่น
อร่อยพี่วุ้นก็กลับพร้อมนุ่นก็ได้
เอาอีกไหม ลูกพี่ไม่ซีเรียสหรอก
พี่นอนไหนก็ได้
มันไม่กล้าขับพี่หรอกพวกพี่เถอะ
จะกลายเป็นแก๊งยูทูบเบอร์สามสาวนะคะทุกคน
แต่ว่าไม่มีผู้ชายเลยนะคะ ตอนนี้มีแต่ผู้หญิง
ออกเลาะสามคน ไอ้นี่อร่อย
เราเป็น แข่งผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากเลย
เอ้า กินบักเซลบ่ ปากมันอยู่ไหน
พี่ว่าอันนี้ของเองว่ะ
ไม่ อันนี้ของหนูถูกแล้ว
ใช่ไหม
อืม
หิวข้าวอ่ะ
รู้ไหมทำไมของพี่มันแคบ
ทำไม
อ่ะตรงข้างหลังพี่มีที่แขวนที่อะไรด้วยไง
อืม
แต่พี่จัดระเบียบใหม่ก่อนมันรกมาก
ได้เวลาแล้วครับได้เวลา
ไม่เป็นไร
โอ้ยทำแบบคนขับเนาะ เดี๋ยวเราจะไม่กินหรอกรอก่อน
ต้นขับเป็นไร
กินเลย
รอ
เดี๋ยวพี่จัดระเบียบข้างหลังให้ก่อน
จัดเลยพี่วุ้นรถนุ่นลก ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปหา ผู้สาวนะ เราไม่ไปหาผู้บ่าวแล้ว รอบนี้เราจะไปหาผู้สาวบ้างนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ถึงนะคะ ว่าเราไปหาใครนะคะ สาวสวยนะคะ บ๊ายบาย เอากิน